สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องชาว รักโคโลคาเซียทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโคโลคาเซีย Esculenta นะครับ ตัวนี้เป็น Emerald Moon นะครับ เป็นบอนนาป่าด่างนะครับ เป็นไม้ไทยนะครับนี่ครับ พบในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อยู่อำเภอสิชลนะครับ พบที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เขาจะด่าง แบบถี่ยิบเลยนะครับ ด่างทุกใบด่างไม่หลุดเลยนี่ครับ จะเป็นด่างเงินนะครับ ด่างสีเงินแล้วก้านเขาจะเข้ม นี่ครับ ฟอร์มใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้ผมเลี้ยงมานานแล้วครับนะครับมาดูชัดๆเลย นะครับไม่รู้จะเห็นเงาผมบังหรือเปล่านี่ครับ นี่ครับ พอถูกแสงแล้วก็จะเห็น สีด่างชัดมากเลยนะครับ นี่ครับ จะออกเป็นด่างสีเงินนะครับ นี่ อันนี้ นี่ครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เป็นไม้ที่ยังไม่ขึ้นชาร์ตนะครับ แต่ว่าผมนำเสนอ ชื่อขึ้นชาร์ตแล้วนะครับ รอเขาดำเนินการอีกสักหน่อยนะครับ นี่ครับลำต้นเขาจะอยู่เหมือนบอนนาทั่วไปนะครับ จะมีรอยด่างเป็นเส้นๆนะครับ แล้วก็ มีด่างบ้างนะครับ เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ ไม่ด่าง เหมือนกับบอนกระดาษที่ว่าด่างขาวเลยนะครับ อันนี้ส่วน ต่อมาจะเป็นลูกของเขานะครับ ปลายไหลเป็นลูกปลายไหลด่างเหมือนกับแม่เลยนะครับ นี่ครับ ถ้าดูไปดูมาต้นลูกจะอยู่คล้ายๆกับ บอนนาด่างละอองเพชรละอองดาวนะครับ ที่ว่า ใบเรียวๆต้นเล็กๆนะครับนี่ครับ แต่ว่าต้นนี้มันจะใหญ่มากนะครับ อันนี้เขาจะให้ไหลค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรนะครับ แต่ว่า ผมเองก็ยังไม่ได้แบ่งไปไหนเลยนะครับ ไม้ตัวนี้ยังมีแค่ผมคนเดียวนะครับ ที่ครอบครองอยู่นะครับ นี่ครับ มาดูความสวยเขา อาจจะไม่เด่นชัดมากเหมือนกับพวกด่างชมพูหรือว่าด่างขาวนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันก็เป็นไม้แรชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ว่า มีแค่ผมคนเดียวที่ยังมีอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับ ผมกะว่าจะ ปล่อยปลายไหลสักหนึ่งปลายนะครับ แต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่า อยากให้มีคนรู้จักมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ ช่วยผลักดันเขาให้ มีคนเห็นมากกว่านี้นะครับ ตอนนี้พอดีผมลงไปในกลุ่ม Facebook นะครับ กลุ่ม บอนนา ด่างนะครับบอนนาไทยด่างก็ไม่ค่อยมีคนเห็นเท่าไหร่เลยก็ นี่ครับ ที่จริงเขาสวยมากเลยนะครับ นี่ครับ มีพี่ท่านหนึ่งทักมาแลกกับโคโลคาเซียQueen of Phoenix นะครับ ส่วนหน่อไหลเดียวแต่ว่าผมบอกว่าเดี๋ยวรอให้เขาแข็งแรงก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ นี่ครับ เจตนาจริงๆของผมนะครับต้นนี้ผมกะว่าจะรอให้เขาออกดอกแล้วก็ค่อยผสมดอกเขากับพวกโคโล คาเซียตัวอื่นๆของนอกนะครับ ว่าจะเป็นสายพันธุ์ใหม่หรือว่าเป็นตัว ไฮบริดตัวใหม่นะครับอันนี้จะเป็นด่างธรรมดานะครับด่างเหลืองด่างเขียวธรรมดานะครับนี่ครับ นี่ครับต้นใหญ่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นบอนนาไทยด่างเหมือนกันนะครับต้นใหญ่มากต้นนี้ยังไม่มีปลายไหลมากเลยนะครับยังให้ไหลเลยอันนี้ด่างลงก้านเหมือนกันนะครับนี่ครับ นี่ ด่างลงก้านทุกใบเลยไม่หลุดด่างสักใบเดียวนะครับ นี่ครับ นี่ครับเสน่ห์บอนนาไทยด่างมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ <laughs> จะมีความแปลกใหม่แล้วก็ความสวยของเขาที่ เด่นชัดมากนะครับไม่ซ้ำกับบอนนอกนะครับนี่ครับ ดูลายด่างเขานะครับ ละเอียดยิบเลย นี่ครับ ผมก็เลยตั้งชื่อตามสีของพระจันทร์นะครับพระจันทร์สีเขียวก็มีสีน้ำเงินสีเทาๆเหมือนกับพื้นผิวพระจันทร์นะครับแล้วก็เลยตั้งชื่อว่า Emerald Moon นะครับ นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนสนใจก็ทัก Facebook ผมมาได้นะครับ Facebook วีรชัยสุขขวัญนะครับเดี๋ยว อีกไม่นานนะครับผมทำจำนวนไว้แล้วก็เดี๋ยวค่อยได้แบ่งปันกันนะครับ นี่ครับ ดูมันย้อนแสงนะครับ ครับ สวยงามมาก ต้นยังไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ <laughs> เสียดายมากที่ใส่กระถางเล็กไป <laughs> นะครับใบเก่ากำลังจะทิ้ง นะครับก็ยังด่างทุกใบนะครับด่างตั้งแต่เล็กๆนี่ครับ ก็ผมจะมาแนะนำไม้ป่าอีกตัวนึงนะครับไม้ไทยเหมือนกันแต่ไม่ใช่เป็นไม้ด่างนะครับมันเป็นไม้ป่าของนราธิวาสนะครับเป็นบอนป่าด่าง ไม่ใช่ครับเป็นบอนป่าที่ คล้ายๆกับ พวกบอนนอกเลยนะครับนี่ครับ เขาจะมันละเลื่อมละเลื่อมมากเลยนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าออโรรานะครับขึ้นอยู่ในชาร์ตเหมือนกัน Colocasia ออโรรา Colocasia Esculenta ออโรรานะครับ ถ้าปลูกในร่มเขาจะใบจะมันและก็ดำกว่านี้นะครับอันนี้ผมปลูกแดดร้อยเลย <laughs> ครับผมโดนแดดร้อยอันนี้จะเป็น บอนนาป่าด่างเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นของภาคเหนือนะครับผมรับข้อมาเมื่อก่อน นี่ครับ ที่จริงสะดือเขาจะออกม่วงๆนะครับนี่ครับ ด่างประปลายๆนะครับแต่ด่างทุกใบเลยหน่อพวกปลายไหลก็ด่างบ้าง ประๆนะครับ รอน่าจะต้องต้นโตๆก่อน <laughs> นี่ถ้าด่างเยอะผมคาดว่าถ้าสะดือแดงอย่างเงี้ย มันน่าจะเป็นพวกด่างชมพูนะครับแต่ว่าพอดีด่างเขาไม่จัดมาก ถ้าด่างเขาถึงตรงเนี้ยผมคาดว่า จะเป็นสีชมพูนะครับ ครับผม อันนี้จะเป็นพวกเลมอนไลม์นะครับอ๋อแล้วก็ ผมมี ทริค การซื้อเมล็ดนะครับอันนี้เป็นเมล็ดไว้ลาวานะครับจากแม่จากพ่อเดียวกันจากในเกสรเดียวกันนะครับนี่ครับมันจะออกมาอยู่ประมาณนี้นะครับใบเขาจะออกเป็นกำมะหยี่นะครับ จะกลมๆแป้นๆอันนี้เกือบจะเต็มฟอร์มแล้วนะครับนี่ครับ จะมีกระดูกที่ค่อนข้างชัดแต่ว่ามันจะ เป็นเขียวซะเยอะนะครับกระดูก จุดเด่น ข้างในก็คือ สะดือเขาจะม่วง แล้วก็อันนี้คือฝักเดียวกันนะครับแต่ว่าคนละต้นเนี่ยครับ อันนึงจะอยู่เหมือนออโรราเหมือนต้นเมื่อกี้เลยนะครับ <laughs> ใบจะเข้มๆนะครับนี่ครับแล้วก็มันๆอันนี้ใบจะ เป็นกำมะหยี่นะครับอันนี้ ผมรับมาเมื่อก่อนเยอะมากแล้วมาโรยๆทิ้งไว้ <laughs> ขึ้นเป็นกอเลยครับนี่ครับอันนี้จากต้นเดียวกัน นี่ครับ แต่ก็สวยเบกแบบนะครับผมกะว่าจะ ทำไปไขว้เอาในอนาคตอีกนะครับ นี่ครับมาดูกันต่อนะครับนี่ครับ ดูวิว อันนี้จะเป็นแปลง ฟาโรกับเป็นบอนผสมนะครับผมปลูกกัน แน่นๆหน่อยนะครับนี่ครับ ฟาโรนี้อายุประมาณ2เดือนนะครับ2เดือน ที่ผมปลูกจากปลายไหลนะครับ นี่ครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Red Eye นะครับ เกโก้ อันนี้เป็นไม้แปลกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับไม้นำเข้า เป็นบอนนาครับเป็นบอนนาบอนยุนนานครับ ใบเขาจะแข็งแล้วก็หนามากเลยนะครับเนี่ยครับใบมันจะมันมากก้านเขาจะเด้งๆมากเลยใบเขาจะเด้งๆมาก <laughs> เนี่ยครับ ตัวนี้น่าจะเก็บมาเป็นแม่พันธุ์เหมือนกันนะครับเอามาไขว้ผสมกันพัฒนาพันธุ์ต่อไปนะครับนี่ครับ ใบเขาหนามาก อันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ เคยเห็นในกลุ่มนะครับเมื่อก่อนเป็นกระแสอยู่พักหนึ่งนะครับก็คือหมอกมรกตนะครับ นี่ครับ เป็นหมอกมรกตมิดอเมรอนนะครับนี่ครับ <laughs> ผมรับมาต้นใหญ่มากเลยนะครับตอนนี้ ฟอร์มเขาไม่เป็นแอมเมรอนเลยนะครับไม่เป็นด่างลายปลาสีดำเลยนะครับ ไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่นะครับหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมอยู่ภาคใต้ด้วยแหละครับ ไม้พวกนี้จะอยู่ภาคเหนือนะครับภูมิอากาศหรือว่า สภาพอากาศไม่เหมือนกันนะครับมันเลยไม่ให้ออกเป็นลาย หรือว่าเป็นสีกัดสีดำเหมือนกับที่ว่าเคยรับมาตอนต้นเล็กๆนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นแปลงเล็กๆนะครับปลูกกันแน่นๆอยู่อันนี้จะเป็นบอนนาไทยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขา จะเป็นลายคล้ายๆกับ โมจิโต้นะครับเป็นซิงโกเนียมโมจิโต้คล้ายๆกันเลยนะครับ จะเป็นทุกใบเลยนะครับอันนี้ยิ่งต้นใหญ่เขาจะยิ่ง กัดสีด่างเยอะนะครับโทษทีนะครับดูไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ย้อนแสง แล้วหน่อเขา ลายไหลเขาก็ให้เป็นสีนี้เหมือนกันนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวก็รู้กันต่อไปนะครับ ผมกะว่าตั้งใจว่าถ้าไม้โคโลคาเซียมัน เยอะก็น่าจะต้อง พัฒนาสายพันธุ์ครับ <laughs> ปลูกเพื่อผสมดอกผสมฝักไปเรื่อยๆนะครับอันนี้จะเป็น Dark Window นะครับไม่ใช่ Black Window นะครับมันจะออกสีน้ำตาล เหลือมๆ <laughs> หรือกับสีทองแดงครับมันจะต่างกับ Black Window หน่อย ใบใหม่เขาจะออกเป็นสีน้ำตาลนี่ครับ จุดเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะครับอันนี้เป็น Lemon Lime Echo นะครับ Gecko อันนี้จะเป็น Black Marble นะครับ พอโดนแดดจัดๆสีเขาไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะครับ ต้องเลี้ยงไม้พวกนี้ต้องเลี้ยงลำไรนะครับ นี่ครับลายเขาถึงจะ สวยแล้วก็ดำเข้มนะครับนี่ครับใบที่อยู่ในร่มจะดำมากเป็นกำมะหยี่เลยนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ภาคใต้ฝนตกหลายวันนะครับบางทีผมก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่พวกฟาโลพวกโคโลอะไรอย่างเงี้ยครับระวังอย่างเดียวก็คือพวกตั๊กแตนนะครับเนี่ยครับจะกินใบหมดเลยเนี่ยเจอแล้ว <laughs> ขอปิดหลังกล้องนะครับอันนี้ เจอตั๊กแตนนะครับเนี่ยครับกินใบแหว่งหมดเลย นี่ครับ อันนี้จะเป็น Black Sapphire นะครับไม่ใช่ Black Colon นะครับนี่ครับ Black Sapphire Colocasia Black Sapphire ต้นค่อนข้างที่จะใหญ่มากใบเขาจะเรียวยาวกว่า Black Colon นะครับ นี่ครับใบทรงใบเขาจะยาวกว่าครับผม อันนี้จะเป็น White Lava นะครับที่ผมเคยนั่นเอาไว้ตอนนี้เขา <laughs> ค่อนข้างที่จะเกร็งน่าจะกำลังจะออกดอกนะครับ คาดว่าจะออกดอกนี่ครับ ลูกแดดร้อยหมดเลยนะครับอันนี้จะเป็นมาเดรานะครับ มาเดราสเปกเกอร์คูนะครับสวยเหมือนกันนะครับ คล้ายๆ Black Magic แต่ว่าไม่ใช่นะครับใบเขาจะสีสวยกว่านะครับกระดูกมันจะเป็นสีม่วง ครับผม มาดูต่อไปนะครับอันนี้จะเป็น อันนี้โลคาเซียนะครับมหาเพตราหรือว่าโหราใบห่อนั่นเองนะครับ ผมยังไม่ได้เอาลงกระถางใหญ่เลยนะครับนี่ครับ อัปเดตให้ชมนะครับต้นค่อนข้างที่จะใหญ่มากแล้วครับ เดี๋ยวค่อยเอาพาไปขึ้น ใส่ บ่อใหญ่ๆนะครับลงดินไปเลย ครับผม มาดูต่อไปนะครับ อันนี้จะ เป็นส่วนที่ผมอนุบาลไว้นะครับ อนุบาลไว้ใส่ในตะกร้านะครับอันนี้จะเป็นไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับอันนี้จะเป็นพิงค์อันดามันนะครับ เป็นไม้บางข้อที่ แลกเปลี่ยนพี่เอามานะครับนี่ครับเป็นพิงค์อันดามัน ครับผม ทำแบบนี้เพราะว่าจะ save พวกไก่พวก แสงแดดที่แรงไปด้วยนะครับที่ว่าเอาตะกร้ามาครอบอันนี้จะเป็นเพชรเชียงคานนะครับแต่ว่าลายเขา ไม่ค่อยจัดเท่าไหร่นะครับอันนี้จะเป็นนินจานครนะครับ อันนี้ครับลายเขาจะจัดนินจาที่มันเป็น butterfly นะครับที่เป็นผีเสื้อ ครับ ดูจะเห็นหรือเปล่า นี่ครับเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ครับ ลายเขาจะเป็นลายเมฆเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับ นี่ครับอันนี้ค่อนข้างที่จะอ่อนแอนิดหน่อย เพราะว่าใบเขาหยิกนะครับอันนี้จะเป็น เสือดาวภูซานนะครับนี่ครับ <laughs> ยิ่งโตลายยิ่งหายนะครับจะไปอยู่กองอยู่ข้างล่าง <laughs> อันนี้ปลูกเล่นๆนะครับโมจิโต้เมื่อก่อนเกือบจะไปวันแล้วครับ <laughs> เอามาลงดินแล้วก็มันจะฟื้นขึ้นมาเลยโอเคครับ อันนี้เป็นบอนนาอีกตัวนึงนะครับเป็นลาย เหมือนสายฟ้าครับช็อตๆอยู่นี่ครับลายสายฟ้าช็อตๆด่างทุกใบเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอเก็บปลายไหลน่าจะมีไหลให้แล้วนะครับ ปลูกแอบๆไว้นะครับ <laughs> เป็น Secret Item นะครับ ต่อไปนะครับอันนี้ผมได้มาในนามDragon Heart นะครับปกติ Dragon Heart เป็นไม้นำเข้านะครับนี่ครับ ที่ยังมีกันน้อยอยู่นะครับครับเป็น Dragon Heart ครับผมอันนี้จะเป็นลูกโคลอนนะครับ แต่มันผมปลูกแดดร้อยก็หน้าไม่ <laughs> ออกดำเลยนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นกรีนโคลอนหรือเปล่าเพราะว่าก้านเขาจะดำๆแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็น King Forest นะครับ Forest หรือว่า Frozen อะไรสักอย่างนี่แหละครับผมเคยรับข้อมาเมื่อก่อนโตช้ามากครับหนอนกินซะด้วยแต่มันด่างทุกใบนะครับด่างสวยมาก นี่ครับ อันนี้จะเป็นโคลอนน้อยโคลอนจิ๋วครับ อันนี้แปลงยังปลูกไม่เสร็จนะครับกำลังหาไม้มาลงอยู่ นี่จะเป็นแนนซี่นะครับแนนซี่ที่ให้ไหลแบบ เยอะมากนี่ครับ หน้ายังไม่ออกเท่าไหร่นะครับนี่ครับ แนนซี่นะครับ อันนี้จะเป็น Tiger Stitch นะครับ ก้านลายๆแล้วก็ นี่ครับ ต้นยังเล็กอยู่เลย นี่ครับ แนนซี่เหมือนกัน นะครับน่าจะไม่ค่อยดุเท่าไหร่ นี่ครับเสือดาวภูษานนะครับ ส่วนใหญ่คนที่รับไปก็จะเจอประสบปัญหาอย่างเงี้ยครับถ้าเลี้ยงสมบูรณ์เกินไปเขาจะไม่ค่อยออกเป็นลายด่างอย่างนี้นะครับช่วงแรกๆจะออกเป็นลายด่างถี่ยิบเลยถ้าปลูกแบบ ปลูกใส่กระถางหรือว่าปลูกดินเหนียวนะครับแต่ว่าผมใช้วัสดุปลูกเป็น สาร เป็นวัสดุปลูกที่ให้ไฮโดรเจนสูงมากเลยนะครับแล้วก็สารอาหารธาตุอาหารเขาเต็มมากเลย ใช้ใบก้ามปูขุยมะพร้าวแล้วก็มูลวัวพวก กับ พวกอะไรนะจุลินทรีย์วัตถุครับ โอเคนะครับมาดูต่อไปนะครับอันนี้เป็นไม้เก็บสะสมเล่นๆนะครับอันนี้เป็น Colocasia Electric Blue นะครับ Electric Blue Gecko นี่ครับ มันดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับปลูกในร่มอยู่ นี่ครับ ว่าจะย้ายไปเหมือนกันว่าเดี๋ยวให้โดนแดดเต็มๆอันนี้จะเป็น Black Opal นะครับมาดูตัวนี่ครับ อันนี้ใบโดนฝนใบมันโง่ลงครับนี่ครับ Black Opal จะดำไม่สนิทเหมือนกับ Black Colon นะครับแต่ว่าเขาจะต้นใหญ่มากใบใหญ่มากใบใหญ่กว่านี้เยอะเลยนะครับอันนี้ใบยังแบบเล็กๆอยู่เลย นี่ครับใบของมันสวยมากนี่คือเป็น Colocasia Black Opal นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะ สวนค่อนข้างที่จะรกมากเลยนะครับอันนี้จะเป็นกล้วยครับส่วนใหญ่กล้วยป่าด่างนะครับ ค่อนข้างที่จะรกมากเลยนะครับนี่ครับสวนอย่างรกเลย <laughs> โอเคครับปลูกไปเรื่อยๆครับช่วงนี้ ราคา ไม่ต้องซีเรียสนะครับขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ <laughs> เดี๋ยว มีจำนวนเยอะๆแล้วก็ ค่อยแบ่งขายให้คนที่รักแล้วก็สะสมกันไปนะครับ โอเคนะครับถ้าผมพูดอะไรผิดไปหรือว่าพูดอะไรงงๆไป ผมก็ต้องขอกราบขออภัยด้วยนะครับวันนี้พอดี ร้อนๆนิดหน่อยนะครับโอเคครับผมถ้ายังไง แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับโอเคนะครับวันนี้ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ